สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งในรายกา
ป๊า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 เล่นกับคุณหน่อยได้ไหมครับ
ร ครับผมวันนี้เราจะมา
รีวิว
เล่นอะไรกันดี
ปืน
ปืนอัดลม ก็คือกลุ่มที่เราเล่นคือปืนของ
แนว
Nerf N spell ไงครับ
เหรอ
Nerf spell ไงครับ How to spell Nerf?
How you don't spell
Can you
Nerf?
Nerf Nerf นะครับ ปืนที่ภูผามีอะไรบ้างเอ่ย ตอนนี้มี ปืนไซส์กลาง 1 อัน เล็ก 1 อัน แล้วก็จิ๋ว 1 อัน แล้วก็ Big One 1 อัน โอเค เดี๋ยวเราจะลองมา รีวิวทีละอย่างเนาะ
แต่อันนี้ป๊าป๊าเอามาไม่ครบนะครับ มันต้องมีข้างหน้าอีก
เฮ้ย จริงเหรอ โอเค ครบแล้วครับ มีข้างหน้าอีกอันหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเจ้า Big One เนี่ยจะเริ่มจากอะไรก่อนดี อันเล็กหรือว่า Big One
เอาละ
อันเล็กก่อน โอเค อันเล็ก อันเล็กก็คืออันนี้ ไซส์นี้ไหนลองจับกับมือภูซิพอดีไหม โอ้โห อันนี้ถ้าเป็น ปืนจริงต้องเป็นปืนพกพาขนาดเล็ก หลักการยิงทำไงลูก จะยิงอันนี้ต้องทำไงครับ
ดึงอันนี้
ดึงออกมาใช่ไหม โอ้โห มันแข็งกันเลยเหรอ แล้วยิงไงลูก
แล้วก็ยิง
โอ้โห มีเสียงดังปุ้งนะครับ ต่อมาอันนี้ทำอะไรได้ลูก
อันนี้ก็เหมือนเดิม
อ๋อ ดึงเหมือนอันเล็กเลยใช่ไหม
แต่เวลากดมันจะแข็งขึ้น
อ๋อมันแข็งขึ้น โอเค แล้วก็อันกลาง อันนี้ที่ป้าดูจะมีปุ่มกด 2 อัน มันทำอะไรได้บ้างเอ่ย
อันนี้ยิงเลเซอร์
ไหนยิงเลเซอร์ตรงไหน อ๋อ อันที่ยิงข้างล่างเป็นเลเซอร์ กดแล้ว เฮ้ย มีสีแดงออกมา กดแล้วจะมีสีแดงออกมา ครับ
ดูนะครับ
โอเค แล้วตัวยิงนี่ยิงไงอะ ยิงไงอะครับ ถึงจะยิงได้
ก็
อ๋อ ดึงออกมาใช่ไหมครับ โอเคครับ ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็ยิงปุ้ง แล้วตอนนี้มีอันใหญ่บิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้ม 4 อัน บิ๊กเบิ้ม 4 อันนี้ทำยังไงบ้างครับลูก
ก็อันแรก
4 ชิ้น
มันสามารถเป็น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้
3 in 1
คือชิ้นส่วนอะไรครับ อันนี้คือชิ้นส่วนอะไรครับ
มัน
ชิ้นส่วนในการยิง ถูกไหมครับ
เป็น 3 in 1 สามารถเป็นแบบนี้หมายถึง
3 in 1
4 in 1 มันสามารถเป็นแบบนี้
โอเค โอเค
แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับตามไม่ทันครับขอทีละอย่างครับเอาไงยังไงนะครับ อัน
สามารถเป็นแบบนี้อันแรก
แบบนี้ก็ยิงได้เลยเหรอครับ สามารถใส่แล้วยิงอย่างนี้ได้เลยเหรอจริงเหรอปั๊บเพิ่งรู้เนี่ย
จริง
แล้วอีกแบบนึงคือแบบไหน
คือแบบนี้
ใส่ให้ดูหน่อยครับใส่ยังไงโอเคเขาจะมีล็อกอยู่สีส้มเนาะเวลาจะถอดก็เลื่อนลง
กดลงแล้วก็ดึงออก
แล้วก็ดึงออกเวลาจะใส่ก็ ใส่เข้าไปได้เลยโอเคแล้วด้านหน้าเป็นยังไงลูก
ใส่เข้าไปเลย แล้วอันนี้คืออันที่สาม
อ๋อที่สาม อ๋ออันที่สามไม่ใช่ไม่ได้ใช้วิธีกดเหมือนอันแรกอันนี้เวลาจะถอดคือทำไงครับ
คือทำแบบ
หมุนใช่ไหม twist หมุนแล้วก็ดึงออกเวลาจะใส่
ใช่ เพราะมันจะมีล็อกแบบนี้นะคะอันนี้เป็นแบบนี้อันนี้เป็นแบบนี้มันตรงกัน
อ๋อเขาจะมีเกลียวล็อกอยู่เราใส่ไปก่อนตอนแรกแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แล้วเราหมุนปุ๊บมันก็จะลงล็อกดึงไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
โอเค
แล้วก็อันสุดท้าย คือแบบนี่คือสองอันมาประกอบกัน
โอเค
อันนี้ที่มันจะ
อันนี้
จุลูกกระสุน
อ๋อขาดไม่ได้คือที่บรรจุลูกกระสุนอันนี้นี่เองโอเคเขาเขียนว่า 12 12 นี่คืออะไรอะลูกเอา
12ได้12อันค่ะ
สามารถใส่ได้12 ลูกโอ้โหแล้วใส่ไงครับใส่ในปืนเนี่ยทำยังไงเอ่ย
ก็ใส่เข้าไปแบบนี้
ใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วเวลาถอดอะลูก
แล้วอันนี้มันก็จะมาอยู่ข้างบน
โอ้ยข้างบนมีนี้ด้วยมีที่เปิดอ้าวนี่ยังมีอะไรอยู่เลยเนี่ย
ลูกกระสุน
ยังมีลูกกระสุนเก่าอยู่เลยยังแจมอยู่เลยอันนี้แกะยังไงเนาะ
ยิงก่อนเลย
กดออกปุ๊บแล้วก็ดึงออกโอเคคราวนี้เราก็ดูข้างในมันแจมอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวลองเปิดดูสิ
นี่นะครับลูกกระสุนหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
อ๋อสามารถแกะออกได้ถ้าเกิดมันแจมโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยของสำหรับอันใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่ว่ายังยิงไม่ได้เพราะว่ายังขาดอะไรเอ่ย
ที่บรรจุลูกกระสุนกับลูกกระสุน
ที่บรรจุลูกกระสุนกับลูกกระสุนเรามาดูซิว่า Secret Box อันนี้มีอะไรอยู่ตะดานพามมีกระสุนอยู่เยอะมากเลยอ่ะไหนเรามาลองทีละอันซิว่า
ลูกกระสุน
ใส่กระสุนยิงกระสุนยังไงเริ่มจากเจ้าอันจิ๋วก่อนต้องทำยังไงครับ
ต้องดึง
ดึงเสร็จปุ๊บ
ใส่
ใส่ปุ๊บลองยิงซิ
แล้วก็ ยิง
ยิงได้เลยครับยิงไปเลย โอเคต่อไปลองอันนี้นะครับต้องทำยังไงครับ
ดึง
ดึง
ใส่
แล้วก็
ยิง
ยิงออกไป อันนี้ก็เหมือนกัน อันไหนดึงง่ายสุดอะลูก
อันนี้
อันนี้เบาสุดอ๋อแล้วมันยิงออกไหมโอ้โหโอเคอันสุดท้ายอันนี้
ใหญ่
จะใส่ยังไงอะใส่อย่างนี้เหรอ
ไม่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 
เปิดใส่อย่างนี้เหรอใส่ไงครับ ไม่แล้วใส่ไงครับ
ใส่เข้าไปแบบนี้
เดี๋ยวก่อนเขาจะมีลูกศรบอกว่า
ไม่ใส่ไปฝั่งนั้น
ลูกกระสุนต้องไปฝั่งนี้ถ้าเราใส่ไปฝั่งนี้มันจะไม่ใช่ใช่ไหมมันต้องใส่ฝั่งนี้เอากี่อันดีครับ
ที หนึ่ง
โอ้โหใส่ตั้ง12ใส่แค่อันเดียวปืนนี้น้อยใจแย่เลยใส่สัก2ลูกนะ
น่า
เอาอีกลูกนึงนะ
ตอนนั้นมันไม่ได้
รอเดี๋ยวลองสิบางทีมันจะแจมเนาะเพราะว่า ลูกมันติด เราก็ต้องลองดูก่อนว่าตอนนี้มันโอเคไหมเคลียร์รังเพลิงเรียบร้อยใส่เข้าไป
ป๊าป๊าใส่ผิดทาง
อ่ะลองดิ อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะ แข่งยิงเป้ากันปูใช้ปืนไหนครับ
ไปดิ
เลือกได้หนึ่งอย่างเอาปืนเล็กสุดเลยเหรอ อย่าหาว่าป้าโกงนะอย่าหาว่าป้าโกงนะ
ไม่ใช่ดีสุด
งั้นป้าเอาปืนนี้ เดี๋ยวลอง test ก่อนใช้ได้ปะ ไหนปูลอง test ของปูใช้ได้ไหม ตอนนี้ป้าทำเป้าไว้แล้ว
มันอยู่ไหน
อยากรู้ไหม
อย่า
<laughs> เป้าของเราอยู่ตรงนู้นครับเห็นหรือเปล่า
โอ้
นี่ถ้าใครยิงโดนอันนี้ก่อน
ชนะ
คนนั้นได้ชนะได้โอเคเรามาเริ่มกันเลย
พูดก่อน
ภูผาใช้ลูกปืนสีน้ำเงินแล้วกันเอาเพื่อสีอะไรอยู่อ่ะ
ก็ได้
แล้วป้าใช้สีชมพูเราจะได้ไม่เป็นการขี้โกงกันเวลาลูกมันโดนจะได้รู้อ๋อสีส้ม
มันสีส้ม
มาเริ่ม เดี๋ยวกติกาคือเราจะยืนตรงนี้ทั้งสองคนเลย
เอา
ยืนตรงนี้ ให้ภูเริ่มก่อน
ใครไม่ต้องเริ่มก่อน
ไม่โดนตาป๊า เรียบร้อยโอ้ยไม่โดนตาผู้ ครับตอนนี้สูสีกันมาก1-1ไม่มีใครโดน
เอา
ลูกเดียวชนะเลยนะ
บอลช็อต
อ๋อตาป๊า one shot โอ้ขยับตรงนี้หน่อยครับโอเคโอเคครับ
ตาปู
โอ้ สูงไปหรือเปล่าลูก ป้าเอาจริงแล้วนะ ป้าเอาจริงแล้วนะ นี่ไม่โดน โอ้ยเกือบเหมือนกัน
พูดเราต้องเรียนตรงไหน
ต้องทำไงครับ
ไม่อยากบอก
เอ้ยบอกหน่อยจะได้รู้
มาชนะ
ตาป้านะห้ามโกงนะโอ้ ผ่านไปตอนนี้กี่ลูกแล้ว ผ่านไปตอนนี้6ลูกแล้วยังไม่มีใครโดนเลยนะครับ เป้าอันนั้นคือเป้าอะไรเนาะ เย้ เย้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 
ต้องล้ม ต้องล้ม
โอ้โหต้องล้มมันไม่หล่นหรอกลูก โอเคตานี้ป๊าป๊าเป็นผู้ชนะ The Winner
เสมอ
ต่อไปเกมที่2
ไม่นะคะผมจะชนะ
โอเคหล่นด้วยมา ไป
เย้
เจ เมื่อกี้เกมเมื่อกี้ป๊าป๊าชนะ เกมที่สองนะครับ จะชื่อว่าเกมดวลปืนคาวบอย วิธีการเล่นคือเราจะเตรียมปืนไว้คนละหนึ่งกระบอก มี
หนึ่งลูก
กระสุนแค่คนละหนึ่งลูกเท่านั้น และมีโอกาสยิงแค่คนละหนึ่งทีเท่านั้น โอเคไหม
อือฮึ
เราจะใส่ลูกกระสุนเอาไว้ก่อนนะครับ
อืม
แล้วเราก็ง้างปืนเอาไว้เลย แล้วเราหันหลังชนกัน
เนี่ย
หันหลังชนกันเสร็จแล้วเราเดินแยกออกจากกัน3 9 1 2 3แล้วเราหันหน้ามาแล้วยิงเลย
ผู้รู้
เราง้างไว้ก่อน
ใครหลบแล้วหลบได้ไหม
หลบได้ถ้าใครโดนคนนั้นก็แพ้
แล้วมันมีเสมอไหม
เสมอก็คือถ้าโดนถ้าไม่โดนทั้งคู่ก็ไม่มีใครตายก็เสมอ ถ้าโดนทั้งคู่ก็ตายทั้งคู่ก็เสมอ แต่ถ้ามีคนหนึ่งโดนคนหนึ่งไม่โดนคนหนึ่งตายคนหนึ่งไม่ตายอีกคนก็ชนะ
คนหนึ่งตา
คนตายชนะหรือคนไม่ตายชนะ
คนไม่ตา
คนไม่ตายชนะโอเค เดี๋ยวเราจะมา ดวลปืนแบบคาวบอยกัน
เรากลัว
เดี๋ยวป๊าดึงแล้วนะ ready นะครูดึงยัง ไหนขอตรวจดูปืนหน่อยสิโอเคพร้อมนะหันหลังมาชนกัน3 9นะ Are you ready?
Yes.
ฮะ
Yes.
Are you ready?
Yes.
โอเค one two three ไปไหนอ่ะอ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดนอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งนี้เสมอกันโอ้ขี้โกงมีการหลบด้วย จริงๆเจ้าภูผามานั่งนี่มาอยู่ตรงนี้ Round two โอ้ Are you ready?
Yes.
Ready?
Yes.
One two three โอ้ยหายไปไหนอีกแล้ว โอ้โห
Yeah.
โอ้รายการจริงๆโอเค จบไปแล้ว2เกม เกมที่1คือเกมยิงเป้าป๊าป๊าเป็นผู้ชนะ1คะแนน เกมที่ 2เป็นเกมดวลปืนหวานชนะ1คะแนนต่อ1คะแนนเท่ากัน
ผู้ชนะ
เราจะเรียบกันที่เกมสุดท้าย ใครแพ้ห้ามร้องไห้นะคะ เดี๋ยวเกมสุดท้าย เราจะมาเล่นเกม ตั้งฐานทัพยิงกัน ทุกคนจะมีบังเกอร์ของตัวเองบังเกอร์คือที่หลบภัย
นี่ชมพู
ภูผาจะมี1บังเกอร์ป๊าป๊าก็มี1บังเกอร์
โซฟา
เดี๋ยวเราจะเลือกกันว่าเราจะมุมไหน แล้วถ้าใครยิงโดน คู่ต่อสู้แค่นัดเดียว อีกคนนึงก็แพ้เลย
แพ้
โอเคไหมโอเคอ่ะภูผาเอาไหนบังเกอร์ครับ เลือกตรงไหนเอ่ย
อันนั้น
เอากระโจมบังเกอร์นะ อย่างนั้นเดี๋ยวป๊าจะหลบอยู่ตรงนี้นะ
โซฟา
ป๊าหลบอยู่ตรงนี้แล้วกัน
แต่ห้ามบุกรุกอาณาเขตนะ
โอเคนะ ห้ามบุกรุกอาณาเขตไปกันไม่ได้ แล้วก็ให้กระสุนคนละ10 นัดเท่านั้น
ห้ามไม่มี
ไม่มี limit โอ้โห ได้อ่ะอย่างนั้น
พวกสีส้ม
ไม่มีเลือกสี <laughs> ไม่มีจะมีเลือกสีไอ
มันก็ไม่มีเลือกสี
เอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลย มา
แล้ว
โอเคประจำที่เดี๋ยว บังเกอร์ฟ้าบังเกอร์ฟ้า
ป๊าไม่รู้หรอกคุณมีลูกกระสุนเยอะเท่าไหร่
ไหนยูอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นยูเลยอ่ะภูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
โอ้โหหวายอยู่นั่นเหรอโอ้โหแล้วจะยิงโดนยังไงเนี่ยฮะเอาแล้วนะ เดี๋ยวต้องนับ1 ถึง 3ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
หยุดได้
ตอนนี้ป๊าพร้อมแล้วหวาพร้อมยัง
พอแล้ว
Ready set go โดนไหม
ไม่
ทำยังไงถึงจะโดน โดนไหม
ไม่ โดนไหม
ไม่ นี่แหละ
แอมบุกแล้วอะไรเขตนะ
ไม่มีการบุกรุกอาณาเขตทั้งนั้น
ไม่โดนเลย
โดนเหรอ โดนไหม
ไม่โดน
โดนไหม
ไม่รู้ด้วยซ้ำลูกกระสุนหายไปไหน
โอ้โห บังเกอร์มันมิดชิดขนาดนั้นโอ้ย
โดนไหม โดนไหม
ไม่โดน โดนไหม
ไม่โดน
โดนไหม
ไม่นะ
โอ้
โดนไหม โดนหรอ นี่แหละ
โอ้โหหลายกาดมาก โอเค
นี่แหละ
นั่งลงโอ้โห สรุปแล้ว3เกมเกมแรกป๊าป๊าเป็นผู้ชนะเกมที่ 2เกมสุดท้าย
ผู้เป็นผู้ชนะ ผู้เป็นผู้ชนะ
สรุปใครเป็นผู้ชนะ
ผู้
The winner is ภูผา
มา
โอเควันนี้ก็ขอ จบรายการไปเพียงเท่านี้ก่อนดีไหม
ดี
เหนื่อยไหมครับลูก
ไงครับ
โอเคอย่างนั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาดูรายการเราอยู่แล้วเขาชอบให้เขาทำยังไงดี
กดไลค์กด subscribe และกระดิ่ง
แล้วก็กระดิ่งด้วยใช่ไหม
และถ้ามี150วิวผมจะทำ episode หน้า
โอ้โหหาขอ150วิวสำหรับ episode นี้เพื่อทำ episode หน้าโอเคครับอย่างนั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Oh cowboy cowboy oh yeah is a cowboy and in the forest yeah yeah
มี product สียากิปะ
I'm in the cowboy man oh cowboy yeah yeah it's in a cowboy man it's in a cowboy man man it's a cowboy man man.
มีไหม